หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุมกขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์ และสถานีวิทยุมกสงขลา เอ เอ็ม หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์ รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้งสี่ภูมิภาค
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชัชชัชยาวิภูสนวิทย์ค่ะ
ผมกล้าบัลลังก์ครับ
พบกับเราสองคนนะคะในรายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชนค่ะ เช่นเคยค่ะกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความรู้เกี่ยวกับด้านการเกษตร งานด้านอาสาและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ
ครับ และวันนี้เรากลับมาพบกันที่ห้องส่งททบห้าเป็นรายการสดเช่นเคยครับ
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ตรงกับวันสำคัญของพุทธศาสนิกชนทุกคนนะคะ เพราะว่าเป็นวันวิสาขบูชาค่ะ ซึ่งนับว่ามีความสำคัญมากๆ เพราะว่าเป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ
ซึ่งโดยปกติทุกปีครับน้องชัดครับ ในวันวิสาขบูชาเราต้องออกไปเวียนเทียนกันที่วัด
ใช่แล้วค่ะ
แต่ปีนี้ครับเพื่อช่วยลดการแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิด คุณผู้ชมสามารถเวียนเทียนได้ผ่านทางออนไลน์ครับ
น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นการเวียนเทียนตามวิถีใหม่หรือว่า New Normal ค่ะ เพื่อเป็นการตัดวงจรโควิดนั่นเอง เหมือนกับที่ทางททบห้านะคะ ในฐานะที่เป็นสถานีโทรทัศน์เพื่อสังคมค่ะ ได้จัดให้มีโครงการตลาดเกษตรสนามเป้า เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรตัดวงจรโควิดขึ้นนั่นเองค่ะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการจัดจำหน่ายผลผลิตทางด้านการเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกรค่ะ
นอกจากเราจะมีทุเรียนหมอนทองคัดเกรดแล้ว เรายังมีผลไม้ตามฤดูกาลด้วย
ว้าว
เช่นกระท้อนมังคุดจากจังหวัดปราจีนบุรีครับ เงาะจากจังหวัดตราด ลำไยจากบ้านแพ้วสมุทรสาครครับ
โอ้โห แต่ละอย่างเนี่ยขึ้นชื่อทั้งนั้นเลยหาทานได้ยากนะคะ
ครับ
แต่ว่ารายการเราก็จัดมาให้คุณผู้ชม อย่างนี้เนี่ยถ้าสนใจอยากสั่งซื้อช่องทางไหนคะ
ทาง call center ของททบห้าเราครับ หมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง ห้า ห้า ครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ คุณผู้ชมครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง ห้า ห้า ครับ หรือผ่านทางไลน์
ซึ่งที่สำคัญอ่า
หรือ Facebook Page โอลาล่าช้อปปิ้งก็ได้ครับ
ค่ะ และที่สำคัญเรามีบริการจัดส่งฟรีด้วยนะคะ
ครับ
สำหรับเรื่องแรกในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมเป็นเรื่องของการส่งเสริมการเกษตรนะคะ เกี่ยวกับทุเรียน พี่กล้ารับอาสาพาพวกเราไปอัปเดตกันค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้กล้ามาอยู่ที่กรมส่งเสริมการเกษตรครับเพื่อมาพูดคุยกันถึงเรื่องแนวทางในการส่งเสริมและขับเคลื่อนภาคการผลิตให้มีคุณภาพครับโดยเฉพาะวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของทุเรียนครับวันนี้ผมได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านเข้มแข็งยุติธรรมดำรงอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ท่านครับภารกิจหลักของกรมส่งเสริมการเกษตรคืออะไรครับท่าน
กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ เราสังกัดอยู่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะ
ครับ
ดูจากชื่อนะครับ ก็คือ เราเน้นหนักในเรื่องของการส่งเสริมให้กับพี่น้องเกษตรกร
ครับ
ในเรื่องของการพัฒนาอาชีพ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเกษตรนะครับทำให้ผลผลิตที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับได้คุณภาพ
ครับ ครับ
และในขณะเดียวกันก็มองถึงในเรื่องของการเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุนการผลิต และรู้จักการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยในการที่จะผลิตสินค้าด้านการเกษตรด้านพืช
ครับท่านครับสถานการณ์การผลิตและสถานการณ์การตลาดของทุเรียนไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอย่างไรบ้างครับ
ขอท้าความนิดหนึ่งว่าในปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีซึ่งเราได้ผลรับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งตอนนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะส่งออกได้ แต่เราก็ใช้กระบวนการในการบริหารจัดการนะครับ เรามีคณะกรรมการฟุตบอร์ดนะครับ มีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ท่านดรเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ยเป็นประธาน
ครับ
สิ่งที่เราต้องทำก็คือบริโภคเองภายในประเทศ พยายามหาแคมเปญต่างๆ หาพันธมิตรในการร่วมมือ
ครับ
นะครับ โดยการที่จะ ช่วยซื้อผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรนะครับ เราคิดแคมเปญขึ้นว่าซื้อสินค้าเกษตรไทยเกษตรกรอยู่ได้ ประเทศไทยอยู่รอดนะครับ แล้วก็กระจายข่าวตรงนี้ออกไป เราก็พยายามสื่อความหมายว่าปกติแล้วเนี่ยครับ สินค้าระดับพรีเมียมแบบนี้เนี่ย
ครับ
คนไทยมีสิทธิ์ที่จะได้บริโภคน้อยมาก
ครับ
เนื่องจากว่าเป็นสินค้าพรีเมียม ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นโอกาสดีของประชาชนคนไทยที่จะได้รับประทานสินค้าผลไม้พรีเมียม เกรดพรีเมียม แต่ในราคายุติธรรมไม่สูงเหมือนกับที่
ครับ ครับ
ประเทศเพื่อนบ้านที่เราซื้อเข้าไป ก็พยายามสื่อความหมายครับ แล้วก็กระจายไปทุกๆจังหวัดให้กับทางสำนักงานเกษตรจังหวัดของเราเนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์
ครับ ครับ
ปีนี้เนี่ย ผลไม้ฝั่งตะวันออกสามจังหวัด ก็จะมีตราด
ครับ
จันทบุรีและระยอง
ครับ
เขาจะมีผลผลิตออกมาสักห้าแสนเจ็ด
เป็นทุเรียนเป็นห้าแสนเจ็ดนี่เป็นจำนวนตันหรือตันใช่ไหมครับอ๋อครับ
เป็นทุเรียน ตันครับ ใช่ครับ ห้าแสนเจ็ดเนี่ยเมื่อเรามาบริหารจัดการแล้วเราพบว่า ใช้ภายในประเทศประมาณสักแสนเศษๆ
ครับ
ก็คือบริโภคภายในประเทศแสนเศษแต่ที่เหลือประมาณสี่แสนกว่าตันนั่นก็คือ
ครับ
เราส่งออกครับนะครับด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนครับกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภาคโลจิสติกส์ต่างๆเราเราร่วมมือกันจากคณะกรรมการฟุตบอลนี่แหละครับ
อืม ครับ
ในการที่จะเจรจาต่อรอง สิ่งที่ตามมาคือพี่น้องเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะกระจายผลผลิตได้แล้วที่ตามมาคือราคาดีมากกิโลละร้อยกว่าบาทขึ้น
ครับ
นะครับเมื่อคิดกำไรแล้วก็พี่น้องเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกทุเรียนก็
ครับ
ได้กำไรไปพอสมควรมีจุดสำคัญอยู่จุดหนึ่งคือว่า ปีนี้เราตกลงร่วมกันระหว่างกลุ่มชาวสวนนะครับผ่านสมาพันธ์ทุเรียนภาคตะวันออกสมาคมทุเรียนไทย
ครับ ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับหน่วยงานราชการเราตกลงกันเลยว่าปีนี้
ครับ ครับ
เราจะตัดทุเรียนวันเดียวกันเราคำนวณแล้วจากวันที่มีการผสมเกสรมีการติดดอกวันที่สิบเมษายนเราจะเริ่มตัดทุเรียนกันพร้อมกัน
ครับ ครับ
นั่นหมายถึงเลยครับว่าทุเรียนที่ผ่านการตัดหลังจากวันที่สิบจะเป็นทุเรียนซึ่งแก่จัดสำหรับการบริโภค
ครับ
นั่นหมายถึงเลยครับหากใครตัดก่อนวันที่สิบนั่นควรจะเพ่งเล็งถูกเพ่งเลยว่าคุณตัดทุเรียนอ่อนซึ่งเคยเป็นไม้เบื่อไม้เมากับวงการทุเรียนว่าทุเรียนของเราส่งออกไปแล้วเนี่ยผู้บริโภคฝั่งทางนู้นเขาบอกว่าทุเรียนบ้านเราเป็นทุเรียนอ่อนซึ่งอันนี้ทำความเสียหายค่อนข้างมากกับวงการทุเรียนแต่ตอนนี้เราเราใช้รูปแบบนี้ในการบริหารจัดการได้แล้ว
ครับ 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 อ๋อ ครับ
แล้วเราพบว่าทุเรียนที่ออกก่อนวันที่สิบอยู่ในแผงหรือหรืออยู่ในตลาดอยู่ในโรงเนี่ยไปเช็คแล้วเนี่ยผลปรากฏว่ามีทุเรียนอ่อนจริงถึง
ครับ ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแสดงว่าสิ่งที่เราคิดไว้ว่าเรากำหนดวันที่ตัดวันที่สิบเนี่ย
ครับ
เป็นความจริงเชื่อถือได้ว่าถ้าตัดก่อนวันที่สิบเจอทุเรียนอ่อนแน่
ครับ
หนึ่ง สิบลูกเจอสามลูกซึ่งตรงนี้เป็นความเสียหายค่อนข้าง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นหากเราเอาถอดบทเรียนนี้ไปแล้วเนี่ยบริหารจัดการผมคิดว่า สถานการณ์ของทุเรียนในปีหกสี่ปีฤดูกาลผลิตหกสี่เนี่ยก็จะผ่านไปแล้วก็พี่น้องเกษตรกรคงจะมีความสุขในการที่จะขายผลผลิตได้อย่างมีคุณภาพผู้บริโภคก็สามารถที่จะบริโภคได้อย่างมีคุณภาพแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ ครับผม ท่านครับ ขณะนี้การซื้อขายทุเรียนผ่านทางระบบ อีคอมเมิร์ซ กำลังเป็นที่ได้รับความนิยมมากไม่ทราบว่าทางกรมส่งเสริมการเกษตรเองเนี่ยมีนโยบายและแนวความคิดอย่างไรที่จะช่วยส่งเสริมให้กับเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียน
ครับ การขายพี่น้องเกษตรกรอาจจะ ชินกับการที่ขายอยู่หน้าสวน
ครับ
ชินกับการที่จะต้องขนไปที่โรงอันนี้ถือเป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับว่าให้นำการตลาด
ครับ ครับ
นำการผลิตเอาการตลาดนำการผลิตเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือเรารวบรวมผลผลิตของทั้งประเทศ
ครับ
เอามาวางขายบน เว็บไซต์ที่เราจะตั้งขึ้นดีไหม
ครับ
นะครับ ทุกคนบอกเอาด้วย
ครับ
จากนั้นก็คือเป็นการเริ่มต้นของเว็บไซต์ขายผลผลิตทางการเกษตร เว็บไซต์น้องใหม่
ครับ
ก็คือเว็บไซต์ ตลาดเกษตรกรออนไลน์ ดอท คอม
ครับ
ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นเจ้าของนะครับ ณ วันนั้นเราตั้งต้นกัน เราได้สินค้าต่างๆมาขึ้นอยู่บนเชลฟ์เราประมาณสัก ห้าร้อย กว่าชนิดสินค้า
อืม
จาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับรวมกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนั้น ก็เริ่มขายเปิดตัวครั้งแรกวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ครับ
นี่ครบปีผ่านมาไม่กี่วันนะครับ
ครับ
เราทำยอดขายได้ สองร้อย ล้าน
อ๋อ ครับ
ซึ่งตรงนี้พวกเราก็มีความสุขนะครับ คือเราได้อย่างน้อยก็ได้ช่วยเปิดช่องทางในการขายให้กับพี่น้องเกษตรกร
ครับ ครับ
ส่วนในเรื่องของ อีคอมเมิร์ซ ที่ว่าเนี่ย
ครับ
ล็อตแรกเนี่ยเราส่งทุเรียนไปที่เมืองจีนแล้ว สี่สิบห้า ล้านตัน เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับในการที่จะ
ครับ
ระบายผลผลิตสินค้าให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ครับ ท่านครับ ผมได้ทราบมาว่าทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองเนี่ย ตอนนี้มีโครงการดีๆ ชื่อโครงการตลาดเกษตรสนามเป้าช่วยเหลือเกษตรกรตัดวงจรโควิด
ครับ
อยากให้ท่านได้เล่าถึงโครงการนี้ครับ
ที่มาที่ไปก็คือว่าทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยได้มีการเซ็น
ครับ
บันทึกความเข้าใจกับสถานีช่องห้าเนี่ยครับ
ครับ
สนามเป้าเนี่ยครับ
ครับ
ทำโครงการร่วมกันนำผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรมาออกสื่ออีกแนวทางหนึ่ง
ครับ
ในการที่จะขายของนะครับให้เห็นว่าของจริงเป็นอย่างนี้ แล้วก็ คุยกันเลยครับว่าจะขายของของที่ไหนคุณภาพเป็นอย่างไรราคาเท่าไหร่โดยผ่านสื่อทางระบบออนไลน์
ครับ ครับ ครับ
ทางทีวี
ครับ
นะครับ เนื่องจากว่าทางช่องห้ามีสื่อ
ครับ
กระทรวงเกษตรมีสินค้าอยากจะขาย
ครับ
เราก็ร่วมมือกันและโครงการที่ว่าเนี่ยเราไปประสานงานกับเครือข่ายของเราโดยเฉพาะระบบของโลจิสติกนะครับซึ่งในขั้นต้นเนี่ยครับเราได้ทำ
ครับ
เอ็ม โอ ยู ร่วมกันกับไปรษณีย์ไทย
ครับ
นะครับในการที่จะช่วยขนส่งสินค้า
ครับ
อันนี้ผมคิดว่าก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งครับในความร่วมมือของของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กับสื่อซึ่งมี
ครับ
เครือข่ายครอบคลุมไปทั่วประเทศนะครับแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในการที่จะจำหน่ายผลผลิต
ครับ ครับ
ผมคิดว่าคงจะเป็นผลผลิตแทบทุกชนิดนะครับ
ท่านครับ ปัจจุบันตลาดทุเรียนส่งออกคุณภาพ จำเป็นต้องมี คิว อาร์ Code เพื่อให้ผู้ซื้อเนี่ยสามารถเช็คย้อนกลับมาที่แหล่งผลิตได้ แต่ในขณะเดียวกันทุเรียนคุณภาพที่เราขายกันในประเทศไทยเนี่ยยังมีการจัดทำ คิว อาร์ Code กันน้อยมาก ไม่ทราบว่าทางกรมส่งเสริมการเกษตรมีส่วนเข้าไปช่วยให้ความรู้อย่างไรบ้างครับ
ระบบ คิว อาร์ Code เป็นระบบหนึ่งเพื่อที่จะให้ผู้บริโภคมีความมั่นใจ
ครับ
ในคุณภาพของสินค้า
ครับ
ในรูปแบบของการตรวจสอบย้อนกลับ ทุเรียนลูกนี้
ครับ
ถ้ามี คิว อาร์ Code ปรากฏอยู่
ครับ
สามารถที่จะใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ของเราเนี่ยสแกนปุ๊บ ตรงนี้จะเป็นข้อมูลทั้งหมด
ครับ
ของผู้ผลิต
ครับ
ชื่ออะไร
ครับ
นามสกุลอะไรบ้านอยู่ที่ไหน
โอ้
นะครับ
ครับ
เนื้อที่เพาะปลูกอะไรบ้างผลผลิตนี้อยู่ที่ต้นถ้าละเอียดจริงๆนะครับอยู่ที่ต้นหมายเลขอะไรในสวนของคุณอันนี้ถือเป็นหน้าที่สำคัญอีกหน้าที่หนึ่งของคนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เลยครับเพราะทุกชนิดสินค้าครับไม่ใช่เฉพาะผลไม้ผักเนื้อสัตว์
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
สินค้าจากประมงจากสัตว์น้ำทั้งหลายช่วงนี้
ครับ
คิว อาร์ Code สามารถที่จะตอบโจทย์ตัวนี้ได้
ครับ ผมทราบมาว่าทางกรมส่งเสริมการเกษตรเองเนี่ยมีการส่งเสริมการสร้างอัตลักษณ์ไม้ผล
ครับ
ท่านครับ อัตลักษณ์ไม้ผลคืออะไรครับ มีที่มาอย่างไรและมีความสำคัญอย่างไรครับ
คำว่าอัตลักษณ์ก็คือความเป็นตัวตนนะอัตตะก็คือแปลว่าเรากรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเป็นเจ้าของเรื่องนี้อยู่อันนี้เป็นแนวคิดในเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มของตัวชนิดสินค้าซึ่งก็เป็นสินค้าซึ่งบ่งบอกเรื่องราวต่างๆของสินค้าชนิดนั้นๆยกตัวอย่างเช่นทุเรียนเราคุยกันทุเรียนวันนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับผม
ก็มีทุเรียนอัตลักษณ์ที่อยู่ในในหลายๆจังหวัดถ้าจะทานทุเรียนสาลิกาให้ได้อร่อยที่สุดก็ต้องไปที่พังงาครับ
ครับ ต้องไปที่แหล่งกำเนิดของทุเรียนนั้น
ไปที่นั่นต้นตอจุดกำเนิดเขาอยู่ที่นั่น
ครับ ครับ
นะครับในบริเวณที่ปลูกทุเรียนสาลิกาที่พังงาเนี่ย
ครับ
มันมีความสมบูรณ์พร้อมกันในทุกๆมิติตั้งแต่ในเรื่องของตัวดิน
ครับ
ตัวพันธุ์
ครับ ครับ
ตัวของสภาพความชื้นภูมิอากาศอุณหภูมิแสงแดด
ครับ ครับ
การดูแลรักษาของคนที่นั่นพยายามที่จะรักษาอัตลักษณ์หรือความเป็นตัวตนของทุเรียนสาลิกาเอาไว้
ครับ อืม
นั่นก็หมายความว่าทุเรียนสาลิกาที่พังงา
ครับ
น่าจะเป็นตัวแทนของทุเรียนสาลิกาที่ดีที่สุดในโลก
ครับ
ไม่ใช่ในประเทศในโลกเลย
ครับ อ๋อ ช่วงวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า อย่างในปัจจุบันนี้ครับ ไม่ทราบว่าทางกรมส่งเสริมการเกษตรมีนโยบายและแนวทางในการเข้าไปช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนอย่างไรบ้างครับ
จริงๆเราเราเราทำมาก่อนหน้านั้นจนกลายเป็นงานประจำเนาะ
ครับ
เมื่อมีเชื้อโควิด สิบเก้า เข้ามาเนี่ยทำให้พวกเราต้องมีการปรับตัวในการปฏิบัติงานทั้งจากเมื่อก่อนเราเคยเข้าไปพบกับพี่น้องเกษตรกรถึงสวน
ครับ ครับ
มีการเจอหน้ากันนะครับเข้าไปพูดคุยแต่ทุกวันนี้เนี่ยการเข้าหากันก็จะน้อยลงเราใช้ที่เรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาใหม่ในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของการใช้การปรับทะเบียนเกษตรกรจากเมื่อก่อนพี่น้องเกษตรกรต้องมาที่เกษตรอำเภอ
ครับ ครับ
มานั่งเขียนกรอกแบบสอบถามว่าปีนี้ปลูกอะไรกี่ไร่แต่ทุกวันนี้เราใช้แอปพลิเคชันนะครับที่ปรากฏอยู่บนโทรศัพท์เคลื่อนที่สามารถที่จะลงทะเบียนแล้วก็ปรับสมุดเขาเรียกว่าเป็นสมุดเขียวนะครับผ่านทางระบบแอปพลิเคชันได้
อืม ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็ลดการที่จะต้องเราพบปะหารือกันนะครับในเรื่องของการประชุมเราก็ใช้ประชุมลักษณะของการประชุมออนไลน์
ครับ
หรืออาจจะให้ผู้นำภายในชุมชนเขาประชุมแล้วก็ส่งผลการประชุมมาให้เรา
ครับ
แบบสอบถามอะไรก็แจกที่นู่นเสร็จปั๊บก็ส่งตัวแทนมาส่งให้เราก็ลดการที่จะพบปะหารือกัน
คุณผู้ชมครับ วันนี้เราได้เห็นภาพของการขับเคลื่อนเกษตรกรชาวสวนทุเรียนอย่างชัดเจนครับ วันนี้เราต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ ท่านเข้มแข็งยุติธรรมดำรงอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านเข้มแข็งยุติธรรมดำรงนะคะ ที่มาบอกถึงแนวทางการส่งเสริมทุเรียนให้กับชาวสวน เพื่อให้ทุเรียนไทยของเราสามารถไปแข่งขันกับตลาดต่างประเทศได้ค่ะ
ครับน้องชัดครับแม้แต่ในช่วงที่มีสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ทางกรมส่งเสริมการเกษตรยังบริการประชาชนอย่างต่อเนื่องครับ
สุดยอดมากๆเลยนะคะ ช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมเราไปดูเรื่องราวของศิลปินนักร้องลูกทุ่งนะคะ ที่ต้องบอกว่าชื่นชอบทุเรียนมากๆ แต่ว่าจะเป็นท่านไหนค่ะ ช่วงนี้ให้นึกกันไปก่อน พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ
ครับ ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชนกันแล้วค่ะ
ครับสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบทุเรียนครับต้องไม่พลาดช่วงนี้ครับเพราะว่าเป็นเรื่องของศิลปินนักร้องในวงการรู้กันดีครับว่าเป็นศิลปินนักร้องที่ชื่นชอบทุเรียนมากครับ
อ่าแต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าเป็นใครนะคะ ต้องตามไปดูพร้อมๆกันนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมคะ ถ้าเกิดว่าพูดถึงศิลปินนักร้องลูกทุ่งคุณภาพนะคะ ที่เป็นขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศ ชัดเชื่อว่าหนึ่งในอันดับต้นๆ ต้องมีชื่อของคุณยิ่งยงยอดบัวงามอยู่แน่ๆเลยค่ะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับคุณยิ่งยงนะคะ ถึงในบทบาทของการทำงานด้านจิตอาสา และแขกรับเชิญกิตติมศักดิ์อีกหนึ่งท่านค่ะ ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ คือท่านร้อยตำรวจโทดรมนัสโนนุช ประธานกรรมการมูลนิธิ Miracle of Life และท่านยังเป็นรองประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณยิ่งยงด้วยค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่าน
ะ
คุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยขออนุญาตเรียนถามท่านก่อนค่ะ ตอนนี้ทางมูลนิธิค่ะได้มีการดำเนินงานในส่วนของมูลนิธิยังไงบ้างคะ
ครับ
ท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
ครับถ้าพูดถึงโควิดนะครับเราจริงๆแล้วมันมีเวลามาเป็นปีแล้วนะครับมูลนิธิเนี่ยก็ได้ช่วยเหลือพี่น้องอ่าที่ประสบภัยพิบัติเรื่องโควิดเนี่ยมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นการมอบถุงยังชีพดูแลเรื่องอาหารนะครับอาหารปรุงเสร็จมอบให้บุคลากรทางการแพทย์
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราก็ยังทำอยู่นะครับและสิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ที่เราเข้าไปดูมากๆก็คือพี่น้องชาวต่างจังหวัดที่ประกอบอาชีพเกษตรกรเนี่ยมูลนิธิก็ลงไปช่วยด้วยเพราะมีผลกระทบอย่างมากนะครับ
ค่ะ อืม
เรามีโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือเกษตรกรอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เราก็เลยไปดูแลพี่น้องที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะครับ
อยากให้ท่านช่วยเล่าให้ฟังถึงงานด้านจิตอาสาที่คุณยิ่งยงได้เข้ามามีบทบาทด้วยอะค่ะตรงนี้
ครับก็ต้องขอชื่นชมท่านยิ่งยงยอดบัวงามศิลปินผู้มีจิตเป็นกุศลจิตอาสาอย่างมากยิ่งยงไม่ได้ทำงานมูลนิธิ
ช่วงโควิดเป็นเป็นโครงการแรกนะครับ
ค่ะ
คุณยิ่งยงยอดบัวงามเนี่ยทำงานมูลนิธิ Miracle of Life และเป็นจิตอาสามาโดยตลอดอยู่แล้วตลอดระยะเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีเนี่ยนะครับคุณยิ่งยงได้ปฏิบัติตรงนี้มาโดยตลอดสภาสังคมสงเคราะห์คุณยิ่งยงก็เป็นลูกกตัญญูดีเด่นแห่งชาติของสภาสังคมสงเคราะห์
อืม
นะครับเป็นนักร้องที่มีน้ำใจมากๆนอกจากจะอุทิศกายมาช่วยแรงกายมาช่วยแล้วก็ยังเสียสละทรัพย์ของตัวเอง
อืม
แล้วก็ได้รู้จักกับคุณยิ่งยงก็ตอนที่อยู่กับยอดรักนะครับ
ค่ะ
ผมได้สังเกตนะครับว่าทำไมศิลปินลูกทุ่งที่มีชื่อเสียงเนี่ยเขาดำรงชื่อเสียงของเขาไว้ได้ยาวนานสิ่งที่พบเห็นก็คือความมีน้ำใจความเสียสละการไปร้องเพลงที่งานวัดเนี่ย บางบางงานเนี่ยนะครับคุณยิ่งยงช่วงยิ่งยงดังเนี่ย สมศรีดังๆเนี่ย วงดนตรียิ่งยงไปเล่นน่ะวันนั้นน่ะจะได้เงินเยอะแต่วงที่มาเล่นก่อนหน้านั้นเนี่ย
ค่ะ
ครับ
รายได้อาจจะไม่เข้าวัด
อ
ครับ
คุณยิ่งยงก็ต้องเสียสละนะครับสมมติจ้างไปห้าหมื่นบาท
ืม
วัดขาดทุนมาสามวัน คุณยิ่งยงเนี่ยจะต้องเสียสละตัวเอง เอาเงินที่จะได้วันนั้นน่ะ มอบให้กับวัดเพื่อไม่ให้วัดขาดทุน
อ๋อ แล้วคุณยิ่งยงเองล่ะคะ จุดเริ่มต้นของการที่เรามองเห็นความสำคัญของงานจิตอาสาค่ะ มันเริ่มขึ้นเมื่อไหร่คะ
จริงๆ Miracle of Life เนี่ยท่านมีเยอะมากในเรื่องของการช่วย คือไม่เลือกเขาเรียกไม่เลือกช่วยตรงไหนก็ได้น้ำท่วม
ค่ะ
ไฟไหม้ฝนตกที่ไหนหรือว่ามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ท่านจะช่วยหมด
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งผมคิดเสมอว่า ทุกคนที่เราช่วยคือเคยให้โอกาสเรา โอกาสเรามีชื่อเสียงสนับสนุนเรามาไม่ว่าจะซื้อแผ่นซีดีหรือว่าจะซื้อตลับแผ่นสมัยก่อนหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมนึกตลอดว่าถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีผมวันนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าไม่มีท่านเราก็ทำไม่ได้ เพราะนั้นต้องมีผู้นำถ้าไม่มีผู้นำเนี่ยเราทำไม่ได้
อืม ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเนี่ยท่านมาทำตรงนี้เรารู้สึกดีใจเรารู้สึกขอบคุณแทนวงการเพลงลูกทุ่งที่ท่านมีจิตอาสาตรงนี้และแล้วท่านก็เป็นคนที่ แนะนำชักชวนเรามีโอกาสได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ค่ะ อยากให้ท่านมานัสอะค่ะ ฝากถึงคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเราเป็นประชาชนตัวเล็กๆ เราอยากที่จะเริ่มต้นงานด้านจิตอาสาบ้าง เริ่มจากอะไรดีคะท่าน
ครับขอบคุณครับเป็นคำถามที่ดีนะครับ ผมกราบเรียนพี่น้องชาวไทยอย่างนี้นะครับพวกเราคนไทยเนี่ย โชคดีมากมีบุญมาก ที่เกิดในผืนแผ่นดินไทยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งล้นเกล้ารัชกาลที่สิบเนี่ย ท่านพระราชทานโครงการจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับอันนี้เป็นโครงการที่ดีมาก
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณช่องห้านะครับที่จัดโครงการดีๆนะครับตลาดเกษตรสนามเป้าช่วยเหลือเกษตรกรตัดวงจรโควิดได้ด้วยช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรจริงๆ การทำงานจิตอาสาเนี่ยในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ยท่าน ทรงมีรับสั่งว่า คือใครก็ได้ที่เห็นอะไรที่จะทำเพื่อบ้านเมืองได้ให้ทำ
ครับ
ค่ะ
อย่างคุณยิ่งยงเนี่ยครับ ไม่ได้ทำกับมูลนิธิอย่างเดียวอย่างที่กล่าวไปเรียนไปแล้วนะครับคุณยิ่งยงทำทุกอย่างเราคุยกันมาเนี่ยมีแต่เรื่องงานบุญ เรื่องงานบุญงานช่วยเหลือพี่น้องเราวันนี้นะครับเดือดร้อนอย่างมากก็อยากให้พี่น้องทุกคนนะครับ นำ พระราชบายโครงการของล้นเกล้ารัชกาลที่สิบมาปฏิบัติกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีน้ำใจให้กันและกันนะครับการจิตอาสาของเราเนี่ยนะครับการทำโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนเนี่ยคือการทำความดีเนี่ย ความดีนั้นน่ะจะตอบแทนท่าน ให้มีสุขภาพดีครอบครัวอบอุ่นประเทศชาติเราก็จะมั่นคงนะครับให้เรามีความรักความสามัคคีนะครับ
ค่ะ อยากให้คุณยิ่งยงฝากถึงคุณผู้ชมด้วยค่ะ ในแง่ของตอนนี้โควิดเองเราก็ต้องระมัดระวังกันอย่างมากในขณะเดียวกันเราก็ต้องใช้ชีวิตให้มีคุณค่าเผื่อแผ่ถึงคนอื่นด้วยค่ะ
ครับ
ฝากถึงคนดูสักนิดนึงค่ะ
ก็ต้องบอกพี่น้องทุกท่านนะครับว่าสมัยก่อนเคยได้ยินจะเชื่อใจทางอย่าวางใจคน
ค่ะ
ตอนนี้ คนที่ว่าเนี่ยแม้แต่คนใกล้ชิดเรา คนติดตัวเราเราก็วางใจไม่ได้
ค่ะ
เพราะไม่รู้ว่าเขาไปไหนมา ผมเคยคุยกับไฮบอกไฮ อย่ามาเลยที่บ้านพี่ติดโควิดเปล่า บอกอุ้ยพี่หนูไม่ได้ไปไหนเลยหนูอยู่บ้านตลอดเอ้ามึงอยู่บ้านแล้วคนอื่นก็มาหามึงเปล่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเราก็ต้องระวังอ่ะต้องระวังดังนั้นทุกคนฮะ
ค่ะ
เราไปไหนมาไหนเนี่ยปิดแมสเอาไว้เตรียมแอลกอฮอล์แบบผมนี่แหละผมเตรียมฉีดฉีดหนะครับท่าน
ครับ อืม
แน่นอนฉีด
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เออเรา
ระวังกันตลอดเวลาจริงๆค่ะ
นานๆเนี่ยเนี่ย
อืม
และการเป็นจิตอาสาเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าใครไม่มีจิตอาสาจริงมันทำไม่ได้ ต้องทำด้วยใจต้องทำด้วยความรู้สึกเราเสียสละได้เราเสียสละเลย
ค่ะ
สิ่งแรกมันต้องมาจากใจเราก่อน
ค่ะ ทราบมาว่าคุณยิ่งยงชอบทุเรียนมาก
ครับผม
แล้ววันนี้จะมาสาธิตการปอกให้ดูด้วย
ได้ครับเลย
เห็นบอกว่าอยู่ที่บ้านนี่เป็นมือปอกเลยเพราะว่าภรรยาชอบมาก
เมียแบบบังคับให้ปอกทุกวันเลย
<chuckles> เคยทานมากที่สุดนี่ประมาณ
ประมาณลูกเดียว
วันนี้เนี่ยทุเรียนที่เราเตรียมมาเป็นหมอนทองแต่เห็นบอกว่าจริงๆแล้วพี่ยิ่งยงชอบพันธุ์ก้านยาวที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันต่างกันยังไงคะพี่ถ้าแบบตามความรู้สึกเรา
มันเนื้อมันอร่อยกว่า
เทคนิคมีเทคนิคอะไรพิเศษไหมคะสำหรับการปอก
ก็ตรงนี้จะเป็นจะเป็นร่องที่เราจะต้องปอก เพื่อที่จะดึงลูกตรงนี้ออกมาเนี่ย พู พูออกมาพูออกมาเนี่ยพูนี่ออกมา
ค่ะ เราก็งัดออกมาแบบนี้
อันนี้ ให้มันมีรอยให้มันให้เราให้เราให้เราแกะ ตามรอยเนี่ย เนี่ย
โอ้
ผ่ากลางพอดีเลยครับ
อ่า
อ้าวพี่น้องที่ชอบทานทุเรียนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็นี่ครับโครงการตลาดเกษตรสนามเป้าเนี่ย
ครับ
จัดให้กับพี่น้องทุกคนทุกท่านเลยนะครับถ้าอยากจะทานทุเรียนอร่อยๆก็ได้เลยนะครับจัดไปเลยนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็มีบริการจัดส่งถึงบ้านด้วยค่ะ
โอ้สะดวกสบายครับช่อง
ครับ
ใช่ค่ะ
ห้านำโครงการดีๆให้กับพี่น้องเกษตรกรเรานะครับฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ทางบ้านก็สามารถสั่งซื้อได้เลย
ใช่ค่ะ
ครับ
อืมนี่ครับฝีมือผม
ชิมเลยค่ะ
อร่อยเป็นไงครับอร่อยเนี่ย
บรรยาย เชื่อว่านะคะคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านได้รับความรู้ได้ซึมซาบนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของงานด้านจิตอาสาแล้วก็ได้รู้จักกับคุณยิ่งยงอีกมุมหนึ่งที่
ครับ
อืม
เป็นคนชอบทานทุเรียนและปอกทุเรียนเก่งมาก
ครับผม
ๆ ปรบมือให้เป็นตัวจริงนะ
อืม
โทรมาเลยครับโทรมาเลยครับโทรมาเลยครับ
คะ
เออเออ
<laughs> เพราะฉะนั้นขอบพระคุณทั้งสองท่านมาก ๆ ขอบพระคุณมากค่
สวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห เห็นลีลาการปอกทุเรียนให้ภรรยาของพี่ยิ่งยงต้องบอกว่าสุดยอดมาก
ครับ
ปรบมือให้เลยนะคะเนี่ยสำหรับสุภาพบุรุษท่านไหนนะคะ
ครับ
ที่รับชมรายการช่วงนี้อยู่ อยากจะปอกทุเรียนให้กับภรรยาบ้างแต่รู้สึกกดดัน
ครับ <chuckles>
ไม่มีทักษะอ่ะเอาเป็นว่าชัดมีตัวช่วยมาให้ค่ะไม่ต้องไปปอกเองให้ยุ่งยากนะคะ
ครับ
ก็สั่งกับทางตลาดเกษตรสนามเป้าเราเนี่ยแหละค่ะ เป็นทุเรียนหมอนทองคัดเกรดค่ะ พี่กล้าคะแล้วนอกจากทุเรียนเนี่ยช่วงนี้เรามีผลไม้อะไรมาจัดจำหน่ายให้คุณผู้ชมกันบ้างคะ
ครับมีกระท้อนมังคุดจากจังหวัดปราจีนบุรีครับเงาะจากจังหวัดตราดและลำไยบ้านแพ้วสมุทรสาครครับ
โอ้โห น่าสนใจมาก ๆ งั้นช่วยย้ำช่องทางในการสั่งให้อีกสักรอบหนึ่งค่ะ
ครับ สนใจสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้ทาง call center ของททบห้าเรานะครับหมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์ สอง สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง ห้า ห้าครับ ย้ำอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมครับศูนย์ สอง สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง ห้า ห้าหรือทาง ไลน์ หรือทาง Facebook Page โอลาล่าช้อปปิ้งครับ
สะดวกมาก ๆ นะคะ ถ้าเกิดว่าใครถือโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือเนี่ย ตอนนี้สแกนได้เลยนะ
ครับ
สั่งได้เลยนะคะ
มีบริการจัดส่งฟรีด้วยครับน้องชัดครับ
นะ นอกจากนี้ค่ะ เกษตรกรท่านไหนที่สนใจอยากจะนำผลผลิตของตัวเองนะคะ มาจัดจำหน่ายผ่านทางโอลาล่าช้อปปิ้งก็สามารถทำได้ด้วย
ทำได้ครับโทรเข้ามาที่ call center ของเราครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง ห้า ห้าครับ
และสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชนแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง YouTube Channel เกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชน รวมถึงอีกหนึ่งช่องทางค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รายละเอียดตามที่ขึ้นหน้าจอเลยค่ะ และกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ เป็นประจำทุกวันจันทร์ วันอังคาร และสดทุกวันพุธ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาเป็นต้นไป ทางช่อง ห้า เอช ดี วัน แห่งนี้ วันนี้ชัดและพี่กล้าลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ